มดดำค่ะ เสนอแฟนให้นางเอกดังรีบบอกไม่เอาหลังเพิ่งโสดไม่กี่วัน โสดหมาดๆสำหรับนางเอกสาวชื่อดังเบส รักษ์ สวนีย์ คำสิงห์ ที่เจ้าตัวยอมรับเลิกพระเอกตงตง กฤษกร เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี้เอง โดยล่าสุดสาวเบสได้เปิดใจในรายการคุยแหลกแดกดึก โดยมีบางช่วงบางตอนมดดำถามว่าเบสมึงไม่เอาแฟนหรอกูหาให้ไหม สาวเบสตอบกลับทันทีว่าไม่เอา ถามว่าอีกกี่เดือนถึงจะเอา สาวเบสตอบว่าเก้าเดือนหรอ นานไปเนาะ ในขณะที่คุณแม่อ้อยรีบบอกว่ายี่สิบห้าก่อนค่อยมีงานทำก่อน ก็เท่ากับว่าอีกสามปีนั่นเองค่ะ งานนี้สาวเบสบอกต่อว่าเดี๋ยวมีก็เข้ามาเองแหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ